มีข่าวดีสำหรับเยาวชนไทยครับที่แม้ว่าปีนี้นะฮะจะมีสถานการณ์โควิดระบาดรอบใหม่ก็ตามครับแต่ว่าสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติครับก็กำลังจะมีการกำหนดจัดการแข่งขัน MEGA Hackathon นะครับหรือว่าการจัดแข่งขันระดมความคิดไอเดีย เพื่อคัดเลือกสตาร์ทอัพนะฮะหน้าใหม่จากนิสิตนักศึกษาทั้งในระดับภูมิภาคและระดับประเทศนะครับ เป็นข่าวดีครับ เพราะว่า MEGA Hackathon สำหรับในประเทศไทยอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะว่ามีการจัดการแข่งขันกันหลายครั้งมันเป็นการจัดระดมสมองพัฒนานวัตกรรมที่แก้ปัญหาเชิงเทคนิคสังคมและเศรษฐกิจนะครับ โดยที่ในสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 จะนำมาใช้กับเวทีเยาวชนระดมสมองและก็ความคิดกันนะครับในทางสร้างสรรค์เพื่อตอบโจทย์ปัญหาของประเทศในการประกวดผ่านโครงการ Startup Thailand League 2021 โดยที่น้องๆเยาวชนนิสิตนักศึกษาสามารถร่วมสมัครเข้าร่วมโครงการได้ระหว่างเดือนหน้าถึงเดือนมิถุนายน เพื่อนำผลงานต้นแบบจากความคิดสู่แบบจำลองเพื่อเก็บผลลัพธ์จากผู้ใช้ก่อนการผลิตจริงมาแสดงต่อกลุ่มนักลงทุนและผู้ที่สนใจในธุรกิจสตาร์ทอัพในช่วงเดือนสิงหาคมเพื่อคัดเลือกผลงานชนะเลิศให้กลายเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นใหม่เพื่อรองรับธุรกิจด้านไอทีต่อไปนะครับ